แปลไทยได้เพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะคะ
อืมอ่ะ เอ้ยสุดยอดไปเลยที่รักเออโอ้ โอ้สุดยอด ดีแล้วฉันรู้ งานเลี้ยงสังคมที่คุณบอกมาตลอด คือการมานอนคลุกอยู่บนเตียงกับผู้ชายในโรงแรม แต่งงานกันมา2 ปี คุณไม่เคยแตะต้องฉันเลยสักครั้ง ที่แท้ ก็เป็นเพราะเหตุผลนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะมีคนส่งพัสดุปริศนามาให้ฉัน คุณจะปิดบังฉันไปถึงเมื่อไหร่กันนะ คืนนี้9 โมงมีเซอร์ไพรส์2 ปีก่อนคุณบอกว่าชอบฉัน ขอแต่งงานกับฉัน แต่2 ปีมานี้ ไม่เพียงแค่ไม่แตะต้องฉัน แต่ยังนอกใจ2 ปีแล้ว ไม่เห็นจะท้องเลยสักแอะ เป็นโชคร้ายของตระกูลฉันที่แกแต่งเข้ามา ตระกูลฉันไม่มีข้าวให้แก ใส่หัวไป จัดการเองซะ ฉันรู้ ความไม่ยุติธรรมทั้งหลายที่ฉันได้รับใน2 ปีมานี้ ฉันจะเอาคืนคุณทั้งหมด ทนายเหรอ ถ้าฉันมีหลักฐานเอาผิดฝ่ายตรงข้าม ฉันต้องการจะฟ้องหย่า ได้รับเงินชดเชยให้ได้มากที่สุด ขอโทษนะคุณนี้ ผมกลับมาช้าไป ไม่ได้ดูแลเธอให้ดี คุณโนจินตัดสินใจหย่าและนำหลักฐานเอาผิดทั้งหมดของฉันด้วยมอบให้ทนาย ที่เราจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บอกทนายว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ฉันก็ให้ได้ทั้งหมด แต่คดีความทั้งหมดเธอจะต้องเป็นฝ่ายชนะ อ๋อ เฮ้สาวสวยคุณจะรีบไปไหนครับ เน้นได้ปล่อยฉันนะ รีบอะไรเธอชนพี่ชายเจ็บขนาดนี้ เธอจะยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น โอ๊ยปล่อยฉันนะ เธอปนเปื้อให้พี่ชายมีความสุขก่อนสิ แล้วจะปล่อยเรื่องวันนี้ไป ปล่อยมือคนของฉัน แค่กล้าลงมือเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บคุณใจกู้ผมผิดไปแล้ว ผมไม่กล้าหรอกครับ ไปซะ ก็ขอบคุณขอบคุณคุณใจกู้ขอบคุณครับ คุณใจกู้ผมจะไปเดี๋ยวนี้ เธอไม่เป็นไรนะ ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้นะคะ เวียนหัวจัง ระวัง คนหล่อจังเลย อยากจะจูบจูบสักครั้ง เธอเมา เธอเมาแล้ว ถ้าเธอเป็นแบบนี้ ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะ ทนอะไร ฉันรู้ก็จริงฉัน แม้แต่คุณก็คิดว่าฉันไม่มีเสน่ห์เหรอ ฉันต้องการคุณ จินเจอคำพูดของเธอจะรับผิดชอบเอาเองไง คนดี เธอเป็นของผม อืมอ่ะ อืม อืม เบาหน่อย เจ็บเจ็บ นี่มันกู้จิ่งยวน เมื่อคืน ไม่รู้เราไปยืมความกล้ามาจากใคร ถึงกล้าฉวยโอกาสตอนที่ตัวเองเมานอนกับผู้นำแห่งกู้กรุ๊ปได้ เป็นหัวหน้าแพทย์ศัลยกรรมหัวใจที่อายุน้อยที่สุดในเกียวโต และตอนนี้ก็ขึ้นแท่นผู้นำตระกูลกู้แห่งเมืองเกียวโต เป็นผู้มีอำนาจของกลุ่มผู้มีอำนาจ เป็นตำนานของตำนาน แต่สิ่งที่สะกิดใจที่สุดคือเขาเป็นญาติห่างๆกับตระกูลเฉิน ถ้านับตามศักดิ์เฉินรุ่นต้องเรียกเขาว่าคุณลุง ราคาที่ต้องจ่ายในการสวมหมวกเขียวครั้งนี้สูงเกินไปหน่อยแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรีบไป ขอร้องเถอะนะท่านชาย คุณมีคนตั้งมากมาย ช่วยลืมเรื่องทั้งหมดไปสิเถอะ หลังจากนี้อย่าได้ตามหาฉันเพื่อคิดบัญชีล่ะ นอนเสร็จก็คิดจะหนีง่ายๆ ขนาดนั้นเชียวเหรอ วางใจเถอะ ฉันจะทำให้เธอรับผิดชอบฉันให้เร็วที่สุด 1 เดือนต่อมา แม่ครับ นี่คือเพื่อนของผม ชื่อเจ้าป่วยหยวน วันนี้แม่อายุครบรอบ 55 ปี ผมขอให้แม่มีความสุขมากๆ อายุยืนยาว ผมก็ขอให้คุณป้า ฉันที่เป็นเมียหลวงยังไม่ทันได้มาถึงเลย ทำไมพวกคุณรีบเปิดงานกันก่อนล่ะ ฉันด้วย คุณใจกล้าไม่น้อยเลยนี่ ฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียว คุณก็เอาชูรักไปเชิดหน้าชูตาซะแล้ว อย่าเร็วนี่มาได้ยังไง ทำไมมันถึงมาที่นี่ได้ เฮงซวยจริงๆ เธอก็ได้ยินหรือเปล่า มีหลวงของบ้านนี้ เป็นแม่ไก่ที่ออกไข่ไม่ได้ แต่งงานมา3 ปีไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรในท้องแม้แต่นิดเดียว มีลูกสะใภ้แบบนี้น่าขายหน้าชะมัด ดูคุณแม่พูดก็สิคะ ถ้าฉันไม่มาแล้วจะส่งของขวัญให้คุณแม่ได้ยังไงล่ะคะ นี่มัน ถูกต้อง ฉันท้องแล้ว คุณแม่มีหลานแล้วนะคะ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันด้วยเคยบอกว่าไม่เคยแตะต้องเธอแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ หรือว่าเขาโกหกเรา ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ล่ะคะ วันที่ 29 เดือนที่แล้วในโรงแรมจินซิ่ว วันที่ 29 โรงแรมจินซิ่ว เธอรู้ได้ยังไง ไอ้ยาสามี คุณกำลังทำฉันเจ็บนะ กู้จิงย่วนทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ แน่นอนว่าฉันไม่ให้เธอรับผิดชอบแล้วสิ ฉันดูไม่ผิดใช่ไหมงานเลี้ยงวันเกิดตระกูล เชิญเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลกู้มาได้ แปลกจังทำไมฉันรู้สึกว่าภรรยาหลวงของตระกูลเฉิน เหมาะกับคุณชายกู้มากกว่าซะอีก หญิงชั่วที่ดีที่ตามขายหน้าไปมันยังไม่ ใส่หัวกลับไปอีก ค่ะคุณชายกู้ ดีต้อนรับค่ะ เป็นเกียรติที่อุตส่าห์มางานเลี้ยงของเรา นานทีกว่าท่านจะมาสักครั้งเชิญนั่งเก้าอี้ประธานได้เลยค่ะ งานเลี้ยงวันเกิดตระกูลเฉินจะเป็นคนนอกคงไม่เหมาะนั่งเก้าอี้ประธานหรอกให้เจ้าของงานนั่งเถอะ เชิญครับคุณผู้หญิง ช่วยด้วยแสดงออกขนาดนี้ครูคนอื่นไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นคนสวมหมวกเขียวนั่นให้ฉันรู้เด้อ ฉันต้องการให้หนังสารเร็วนี้ออกไป ที่รักคุณอย่าโกรธเลยนะพวกเย็นนั่นนะฉันต้องเห็นดีกัน มากระทันหันเลยไม่ได้เตรียมของขวัญอะไรไว้ให้งั้นก็เพิ่มอาหารอะไรนิดหน่อยให้ทุกคนแทนแล้วกัน คุณใจเฉินอากับคุณครับ อย่าผู้หญิงขี้เลยเธอแสหาเรื่องเองนะ ไรเดียงสาฉันเทียบกับใจชูไม่ได้จริงๆ จินเซอร์เอ้ยจินเซอร์เธอนี่มันใจดีเกินไปแล้ว เมียจ๋าเธอตั้งกันคงลำบากมาก มามาดื่มน้ำผลไม้สักนิด ทำดีหวังผลแต่บอกว่าไม่แม้แต่ผีก็ยังไม่เชื่อ ฉันรุ่ยเมื่อไหร่คุณจะฉลาดได้สักทีเนี่ย พูดถึงก็ลำบาก จะว่าไปคุณแม่ที่คอยจัดงานจัดการก็ลำบากมากกว่า น้ำผลไม้แก้วนี้ฉันขอเคารพคุณแม่ คุณผู้หญิงตระกูลเฉินนี่ความรู้มากจริงๆคุณท่านหญิงเฉินขอให้มีความสุข อย่า ดื่ม โอ้ย ช่วยด้วยปวดท้องมากเลย เธอสวมหมวกเขียวให้ฉันแถมยังทั้งกล้าท้าทายฉันอีกนะวันนี้ ฉันต้องหย่ากับเธอให้ได้ ตามที่ร้องขอ แต่ก่อนหย่าคุณต้องมอบกิจการครึ่งหนึ่งกับตระกูลให้ฉัน เธอทำไมเธอถึงมีผ้าปูนี้ได้ จินเซอร์ได้ว่าเธอจะเหี้ยมอยู่ แค่ของเราไว้วันหลังค่อยชำระ รีบเรียกรถพยาบาล พวกคนเกะกะออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ควรจัดการสะสางปัญหาระหว่างเราก่อนดีมะ เรื่องระหว่างเรามีอะไรเหรอ หรือคุณหมายถึงเรื่องท้อง คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะ อันที่จริงฉันไม่ได้ตั้งท้อง แต่แค่ครั้งเดียวเอง จะมีอัตราการเกิดสูงได้ยังไง เธอหมายความว่าครั้งเดียวไม่ได้ ต้องทำอีกหลายครั้งงั้นเหรอ ขอบคุณที่อุตส่าห์ไปส่งฉันที่โรงพยาบาล แต่ฟังฉันอธิบายก่อนนะ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ผมรู้ว่าเธออาย แต่คนที่มีฐานะเป็นชายชู้ไว้ผมจะชดเชยทีที่ละเลยหน้าที่ของตัวเองให้แล้วกัน สบายใจได้ คุณจะชดเชยอะไร เป็นชายชู้ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ขนาดนี้เชียว คุณสมองไม่ปลอดโปร่งหรือเปล่าเนี่ย นี่มาบนรถนะ ถึงคุณต้องการชดเชย ก็ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควรอะไร ฉันอุตส่าห์เตรียมทุ่มสุดตัว คุณแค่ม้วนผมเล่นเดียวนะ ไม่มีอะไร ขอโทษค่ะคุณชาย ฉันก็จะผิดไปแล้ว ฉันเองที่คิดไม่บริสุทธิ์เป็นความผิดของฉัน เอ๊ะ ขอโทษครับประธานคู่พอดีมีแมวกระโดดออกมาบนถนน ฉันกำลังทำอะไรอยู่ จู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  ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฟังฉันอธิบายก่อน ไม่ได้ตั้งใจเลยกลยุทธ์แซงปล่อยเพื่อจับ <laughs> ที่ยั่วผมอยู่นะ คุณแกสมัยนี้สมองกลับกันหมดแล้วหรือไงเนี่ย คุณบอกว่ายั่ว งั้นยั่วก็ได้เหนื่อยละ ขอโทษที่ฉันต้านทานเสน่ห์ของคุณไม่ได้ ฉันผิดไปแล้ว เสียใจมากด้วยวันนั้น ฉันไม่ควรไปหาคุณ ปล่อยฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันขอรับโทรศัพท์ก่อน ไม่ควรมาหาผม คุณคิดจะไปหาใครล่ะ ปล่อยคุณให้คุณยั่วผมต่อนะเหรอ จินเซอร์รีบปวดหน้าไม้ฉันเห็นที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นะอย่าคิดว่าถือไพ่เหนือฉันแล้วจะคิดว่าตั้งท้องมาหลัวคนต่อไปได้ เธอจะให้พูดหรือให้ผมพูดล่ะ บ้าไปแล้วหรือไงมาพูดเวลานี้อยากจะฆ่าฉันให้ตายเหรอ ใครพูดอยู่นะ ผู้ชายของเธอไง เจ้าหมวกเขียวคนนี้พูดแบบนี้ท้าทายเกินไปหรือเปล่า ดีละให้หมาคู่นี้ ทำให้แม่ฉันเจ็บจนเข้าโรงพยาบาลยังมีหน้าไปอยู่ด้วยกันอีก ยังรู้ตัวอยู่หรือเปล่าว่าฉันคือสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของเธอนะ แล้วยังไงล่ะอีกหน่อยก็ไม่ใช่แล้ว สรุปแกไปใครก็ได้วะแน่จริงก็โผล่หน้าไม้ฉันเห็นหน้าสิฉันจะเอาหมาอย่างแก เอะอะทำไม ที่คุณยังคลุกอยู่กับชู้รักของตัวเองได้ฉันจะมีความสุขอยู่กับชายชู้ของฉันบ้างไม่ได้เหรอ คุณหลอกฉันมา2 ปีเอาคืนแค่นี้ก็ทนไม่ไหวแล้วเหรอ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับคุณหนูฉิน ฉันรู้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว คุณต้องการเจอฉันไม่ใช่เหรอ ฉันทำให้คุณสมหวังเอง ขอบคุณคุณลุงที่มาส่งฉันที่โรงพยาบาลนะคะไว้ฉันคิดบัญชีกับเฉินรุ่ยเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะกลับมาขอบคุณ แมว กลับไปหาฝ่ายการเงินและเพิ่มเงินเดือนได้เลย ขอบคุณครับอาจารย์กู้ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการธุรกิจครึ่งหนึ่งแล้วแบบนั้นมันไม่สมกับความไม่ยุติธรรมที่ฉันได้รับมาระหว่าง2 ปี ฉันต้องการสินไหมทดแทนหย่าร้าง ฝันไปเถอะ ไม่รับปากเหรองั้นคุณเชื่อหรือเปล่าว่ารูปภาพพวกนี้อีกเดียวนะถ้าไม่ไปอยู่ในแถวโต๊ะทำงานพ่อสามีหรือไม่ก็กำแพงแถวถนนเส้นหลัก ที่จะตีลูกไอ้ทรพีวิปริตผิดเพศอย่างแกให้ตาย ถ้าคุณเฉินมีลูกชายวิปริตผิดเพศแบบนี้สมหน้าที่มีจุดจบเช่นนี้ น่าไม่อายจริงๆ หุยห่างพวกเขาให้ไกลหน่อย เจ๋หลอกแต่งงานคิดแล้วนะใครขยงใช่ไหม เธอกล้าเหรอ คุณชายเฉินก่อนจะทำร้ายคนอื่นเนี่ยช่วยดูหน่อยว่าที่นี่คือที่ไหน เขาตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ พอถึงเวลาจำเป็นชายชู้คนนี้ก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะ คุณชายกู้คุณทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ โรงพยาบาลของฉันฉันมาไม่ได้หรือไง ไม่ว่าตอนนี้กู้จิงยวนไม่ใช่หัวหน้าแพทย์ของที่นี่แล้ว แต่คณบดีกิตติมศักดิ์ของโรงพยาบาลแห่งนี้เกือบจะลืมข้อนี้ไปจนได้ นี่มันเป็นเสน่ห์ของรังสีท่านประธานหรือเปล่า แค่มีเงินมีหน้าตาก็สามารถทำตัวเองเอาแต่ใจได้ ยังไม่มีขื่อมีแป ขอโทษครับ ผมไม่รู้ว่าที่นี่คือโรงพยาบาลของคุณ เป็นความผิดของนางผู้หญิงน่าขยะแขยงคนนี้ ฉันถึงขายหน้าต่อหน้าคุณใจกู้จนได้ เธอทำให้แม่ของฉันอาเจียนและท้องเสียไม่พอแถมยังสวม ฉันสวมอะไรให้คุณเหรอคะ อย่าลืมสิว่าน้ำผลไม้แก้วนั้นนะ คุณเป็นคนเอามาให้ฉันเองนะ เกลียดแก โอ้ย ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่ชอบให้คุณมาใช้กำลังในโรงพยาบาลของฉัน เวลาจำเป็นในทุกๆครั้งก็มีประโยชน์ตลอดเลยฮะ ราคาของผู้ชายชู้คนนี้สูงมาก เอ๊ะเสียงดังอะไร เสียงดังขนาดนั้น ไม่ต้องการให้แม่สามีของเธอหายดีแล้วหรือไง คือว่าฉัน เมื่อกี้หลานชายของเขามัวดีใจที่จะได้เป็นพ่อคน เลยไม่ทันระวังจะลื่นล้มไปนะครับ ขอร้องละจะโกหกอะไรให้มันเนียนๆหน่อย มันมีที่ไหนล่ะ ดีใจจนกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเจ้าเล่ห์อย่างเฉินจือกั้วนะ จะเชื่อลงได้ยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เด็กคนนี้นี่เหมือนจริงๆเลยนะ โตขนาดนี้แล้วยังใจร้อนอยู่อีก เขาเชื่อด้วยล่ะ สามีเวียนหัวจนล้มลง ก็ไม่รู้จักเรียกคนมาดู เธอนี่มันเป็นลูกสะใภ้ประเภทไหนกันเนี่ย ไม่ดูแลแม่สามี แม้แต่สามีก็ไม่สนใจอีก ฉันเพิ่งตั้งท้องนะคุณพ่อ ถ้าไม่ทันระวังอาจจะแทงได้ คุณพ่อก็รู้ว่าแม่สามีรอเด็กคนนี้มานานเท่าไหร่แล้ว ท้องแรงต้องมาเป็นวัวเป็นม้า ให้สั่งได้ตามใจชอบเหรอ ยังต้องเป็นฉินเสื้อคนเดิมที่ยอมพวกคุณรวมหัวกันหลอกงั้นสินะ ไอ้ยายืนมานานมันหัวจังเลย คุณผู้หญิงนี่มัน คุณใจกู้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ทำงานหนักเป็นปกติเท่านั้นเอง เลยเป็นโรคขาดสารอาหารไม่เป็นไรจริงๆ พยาบาล อย่าเรียกพยาบาลมาเลยค่ะ ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าตรวจไม่ไหวหรอก อยากไป คนไข้อยู่ตรงนั้น จะร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น ให้ขายหน้าตระกูลเฉินของเรา นี่เงิน200,000เธอต้องดูแลหลานของฉันให้ดี ไม่งั้นคอยดูเถอะว่าฉันจะสั่งสอนเธอยังไง ขอบคุณนะคะคุณพ่อ งั้นฉันขอไปตรวจก่อนนะคะ คุณท่านเฉินไม่ต้องกังวลใจผมเรียกหมอที่เก่งที่สุดมาตรวจคุณผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว คุณกับท่านหญิงเฉินจะได้สบายใจ และต้องขอบคุณคุณใจกู้มา เราลืมอะไรไปหรือเปล่านะ 1 ชั่วโมงต่อมา <laughs> ลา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  ช่วยเธอเยอะขนาดนี้ แม้แต่คำขอบคุณคำเดียวก็ยังไม่คิดจะมี จะไปแล้วเหรอ เอ๊ะ คุณผู้หญิง ถ้าจากกันก่อนก็ค่อยไปสิ กูจิงย้วน คุณอีกแล้วเหรอ เอาบัตรคืนไหมฉันนะ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้นกับเงิน200,000นี้ไม่นับว่าเยอะหรอกมั้ง เออ บัตรใบนี้ไม่ใช่ว่าคืนให้เธอไม่ได้หรอกนะ แต่เธอต้องตอบคำถามของผมหนึ่งข้อ สบายมาก คุณถามมาสิ เธอไม่ได้ท้องจริงเหรอ ไม่ได้ท้อง ฉันสาบานได้เลยว่าไม่ได้ท้องจริงๆ คุณก็เห็นสถานการณ์ของฉันแล้ว เรื่องท้องมันแค่โล่เอาไว้ป้องกัน ฉันแค่อยากจะหย่าให้เร็วที่สุด แล้วผลตรวจนั่นเหรอ ของปลอม ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ คนที่ไม่เหลืออะไรเลยคือฉัน คุณก็มองซะว่าฉันเป็นแค่ผู้หญิงร้อยเล่ห์หลอกเอาเงินคนอื่นปล่อยฉันไปเถอะนะ จินเซอร์ทั้งที่ดีว่าอย่าโกหกผมไม่งั้นอาจจะทำให้ต่อไปฉันหาสามีดีไม่ได้ ยังไม่ทันได้หย่าก็คิดเรื่องหาคนใหม่แล้ว นี่เมื่อต้องการหาสามีใหม่ งั้นให้ผมช่วยเอาไหมล่ะ เรื่องเล็กแบบนี้ไม่ขอรบกวนคุณชายดีกว่า ฉันสามารถหาเองได้ เธอหาเองได้ คงไม่เจอแบบเฉินรุ่ยหรอก ซื่อบื้อ วิสัยทัศน์ก็แย่ เป็นท่านประธานผู้สูงส่งอยู่ดีๆ อยู่ๆก็ไปหาเรื่องโจมตีคนอื่นซะงั้น นี่มันไม่มีความยุติธรรมเลยสักนิด คุณพูดมันก็ถูก วิสัยทัศน์ฉันแย่เองแหละ คุณเอาบัตรคืนมาฉันเถอะนะ ปล่อยฉันไปได้แล้ว ดึงกันไปดึงกันมาสถานที่แบบนี้ ไม่รู้ว่ามีใครคิดว่าฉันชอบคุณเข้าแล้วหรือเปล่าอาจจะไม่ดีต่อชื่อเสียงคุณนะ ที่สาธารณะดึงกันไปดึงกันมา ตอนที่เธอยั่วผมทำไมถึงไม่คิดแบบนี้บ้างล่ะ ฉันยั่วคุณนั้นไม่ผิดแต่คุณเองก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่นา คุณก็ดูมีสติดีถูกฉันยั่วจริงดิ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ก็แค่นอนด้วยกันครั้งเดียวแต่ยังเป็นครั้งแรกของฉันด้วย ฉันไม่จะสนใจเลยผู้ชายอย่างคุณจะสนใจขนาดนั้นไปทำไมเนี่ย หรือว่าครั้งแรกของคุณเหมือนกันเหรอ ฮะงั้นพวกเราก็เจ้ากันแล้วต่อไปก็ไม่มีใครติดค้างใครอีก เจ้ากันถ้าฉันไม่ตกลงล่ะ คุณไม่ตกลงก็ช่วยไม่ได้ไม่มีหลักฐานฉันไม่ยอมรับหรอก ไม่มีหลักฐานก็ไม่ยอมรับสินะ คุณจะทำอะไร บ้าไปแล้วเหรอ ที่นี่มันประตูโรงพยาบาลนะไม่กลัวคนอื่นเห็นเข้าหรือไงอะ ถ่ายไว้แล้วใช่ไหม คุณคุยกับใครอยู่นะ คุณจ้าผมถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วครับชัดแจ๋วเลย ไอ้นี่ถึงกับเรียกคนมาแอบถ่าย ฉันไม่เคยเจอใครที่หน้าด้านหน้าทนอย่างคุณจริงๆ คุณบอกว่าตัวเองมีคุณธรรมในการทำงานชีพนี้ไม่ใช่หรือไง คุณธรรมของคุณจริยธรรมหายไปไหนหมดเนี่ย จริยธรรมใช้ตอนเป็นหมอเมื่อก่อนแล้ว ส่วนตอนนี้อาชีพคือชู และกำลังรักการของตัวเองมาก คุณ มีหลักฐานแล้วผู้หญิงก็ชักดาบไม่ได้แล้วนะ กู้จิงยวนคุณมันไร้คุณธรรม ถ่ายรูปแล้วก็ไปเป็นผู้ชายประเภทไหนกันเนี่ยคุณมีปัญญาแต่ก็ต้องมีปัญญาลบ ใครคะ จีซื่อเธอกล้าลงมือกับฉัน ฉันมีจบกับเธอแค่นี้แน่ ฉันนี่เหรอเห็นอยู่ว่าคุณเป็นคนจะตีคนอื่นและไม่ทันระวังและลื่นล้มไปเอง ทำไมเรือลากคุณชายกู้มาเป็นพยานด้วยไหมล่ะ กูไม่ต้องพูดถึงคุณชายกู้เป็นเพราะผู้หญิงสามสนอย่างเธอคนเดียวนั่นแหละฉันไม่ปล่อยเธอไว้ได้รวมถึงไอ้ชู้นั่นด้วย ไม่ปล่อยฉันไว้อย่าลืมสิว่าคุณยังมีภาพอนาจารอยู่ในมือของฉัน ใครไม่ปล่อยใครไปคิดดูอีกทีสิ หนุ่มน้อยของคุณชื่อว่าอะไรนะอ๋อเจ้าป่วยยวนเดี๋ยวฉันช่วยโทรศัพท์ออกไปเรียกเขามาดูแลคุณที่โรงพยาบาลดีไหมล่ะคะ หุบปากฉันถูกกฎของฉันเองได้ เธอรูปภาพพวกนั้นมาจากไหนกันแน่ แค่นี้ก็ทนไม่ไหวแล้วหรือไง ที่จะตอบแทนความไม่ยุติธรรมที่ฉันได้รับมาตลอด2 ปีคืนทีละนิดทีละนิด ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเองนะ เฉินรุ่ยนายยังกล้าส่งข้อความให้ฉันอีกเหรอ กู้จิงยวนแอดวีแชทของเราไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กู้จิงยวน กู้จิงยวน รูปไม่เหลวเลย ครั้งหน้าพวกเราค่อยถ่ายกันอีกเยอะๆ